เลี้ยงปลาเนื้ออ่อนปลาชะโอนสี่เดือนสามารถจับขายสร้างรายได้ได้นะครับนี่ครับมาดูตัวนี้เลยนะครับปลาเนื้ออ่อนหรือว่าปลาชะโอนบางพื้นที่เรียกปลาเสียมนะครับผมทางใต้เรียกปลาโอนนะครับตัวนี้เราเลี้ยงในบ่อดินนะครับอายุสี่เดือนนะครับเนี่ยสี่เดือนก็สามารถจับขายสร้างรายได้ได้แล้วนะครับแบบว่าราคาดีมากเลยนะครับนี่ครับสวยๆแบบนี้นะครับตัวนี้เอาขึ้นมาจากบ่อดินมาใส่กระชังไว้เพื่อให้ที่พี่น้องเกษตรกรนะครับที่สนใจอยากมาดูนะครับอยากมาศึกษา ลูกพันธุ์เราก็มีอาหารมีพร้อมนะครับอาหารเริ่มแรกของปลาเซียมนะครับมีพร้อมเรามาพักไว้นะครับก็จะได้มาดูมาเห็นกันนะครับนี่เลย นี่กินอาหารเม็ดแล้วนะครับตัวนี้สี่เดือนใหญ่มากครับผมนี่ถือว่าโอเคเลยสวยมากครับผม ปลาเนื้ออ่อนปลาเซียมนะครับเลี้ยงในกระชังได้ในบ่อดินได้นะครับบ่อดินจะโตไวที่สุดนะครับบ่อพลาสติกบ่อปูนสามารถเลี้ยงได้แต่ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับสำหรับบ่อพลาสติกหรือบ่อปูนเนี่ยน้ำต้องมีเปลี่ยนถ่ายตลอดต้องมีออกซิเจนหรือต้องมีน้ำวนนะครับอาหารก็ต้องโปรตีนสูงนะครับสำหรับปลาเนื้ออ่อนตัวนี้นะครับเป็นปลาที่มาแรงและคนต้องการสนใจเยอะมากนะครับสวยๆแบบนี้ นี่ครับผมมาดูได้นะครับบอยพันปลาอยู่ในหมู่บ้านละเอตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับเลี้ยงได้แล้วประสบผลสำเร็จแล้วนะครับหลายๆท่านเอาไปเลี้ยงก็ติดใจมารับไปเลี้ยงต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นทางภาคตะวันออกอีสานเหนือมาหมดเลี้ยงได้นะครับผม ทางเอ่อทางแต่เพื่อนบ้านนะครับประเทศเพื่อนบ้านก็มาประเทศกัมพูชาประเทศลาวก็มานะครับเนื้ออ่อนสวยๆครับ แต่ว่า
มาแล้วค่ะ เอาปลาลงกระชังนะคะ เป็นปลาชะโอน อืมตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยจ้า ย้ายลงมาพักให้กินอาหารในกระชัง อู้สวยงามค่ะ สวยงาม เป็นปลาที่สามารถเลี้ยงได้นะคะ ให้อาหารประจำสม่ำเสมอจ้ะ อันนี้ปลาเลี้ยงถูกฤดูด้วย ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้พี่บอยยกมาโซ่เบิ้งนี่ จับโดนๆเนี่ยอ่า โอเค สวยๆแบบนี้เลย ใหญ่ๆงามๆแบบนี้ล่ะจ้ะ
กินอาหารเม็ดแล้วอาหารสำเร็จ
กินอาหารเม็ด กินอาหารสำเร็จนะคะนี่
นี่อาหารโปรตีนสูงโปรตีนสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ครับที่ ฟาร์มมีทั้งพันธุ์ปลาและอาหารปลาพร้อมนะครับ โอเค
สวยๆแบบนี้เลยจ้า
ให้ถ่ายให้เพิ่นอยู่ให้ถ่ายนิ่งๆนั่นสิได้ภาพงามแรง
นี่ละจ้ะปลาเสี่ยมมันบ่อยู่นิ่งแต่ถ่ายวิดีโอมาโหลดละนี่ตัวใหญ่ค่ะ
อืม อ่า ผู้ใดอยากเห็นอ่าผู้ใดอยากเบิ่ง
นี่แหละสุดยอด
ผู้ใดมักเด้อค่ะ
อ่าปลาเสียมปลาเนื้ออ่อนค่ะ รสชาติดีแซ่บหวานต้ม
จ้ะ เอ่อหลายเมนูค่ะแล้วแต่คนมัก
ต้มเฮ็ดผัดชาเฮ็ดอีหยังอีกแพ้วทอดกระเทียม
อ่า ทอดก็ได้ทอดกระเทียมก็ได้
ทำฉู่ฉี่ได้หมดนี่
อยู่ที่เราเลยค่ะเราอยากเฮ็ดหยังกิน เนื้อปลาสุดยอด
เมนูเนื้อปลาแซ่บสุดยอด number one ค่ะนี่เนื้อปลาเนื้ออ่อนจ้าปลาเทียมจ้า
อืม อืม